ไปเบิ่งสวนมันครับ เอาแม่สวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปเบิ่งสวนมัน สิไปทางพุ้นอะ สิไปหามึงพุ้นล่ะ
สวนมันครับ มื้อนี้ก็กับน้องสาม อันนี้ชื่อน้องสาม ขี่ได้นี่ ไอ้สามขี่ได้นี่
ไล่มันขึ้น
สวนมันปลูกไว้จักไร่ก่อนแม่
20 ไร่
ปลูกไว้ 20 ไร่
หนึ่งงาน
โอ้
มาไปดู ค้าจะขายก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ ลูกก็บ่รู้จักต้นมันดอก เขาทำงานราชการ
เฮ้ย
ใครมีท้องก็มาเด้อ
นี่ครับสวนมัน ผุ่นยาวไปฮอดผุ่นครับ แต่กี้ได้ถ่ายคลิปลงอยู่เด้ ปลูกใหม่ๆอะครับ ปลูกใหม่ๆได้เอาลงอยู่ โอ้ย มันห่างแน่บ่ห่างแน่ ใส่ปุ๋ยไปนี่แม่
เคยฮ้องคืนสูงเลยค่ะ ผู้ใดอยากต้มไก่ก็เชิญมาเด้อ
นี่ครับ ปลูกไว้สองไฮ่ ไฮ่นี่ แล้วก็ไฮ่นี่ นี่ ปลูกไว้ ได้ฉีดยาบ่นี่แม่
โอ้จ้า
มันปลอดสารพิษบ่
ปลอดพิษสาร
<laughs> กินบ่ได้เด้ครับ เป็นมัน นี่ มันเป็นโรคแล้วนี่ นี่
ขายได้แต่หัว
มันยังเกาะ
มัน เอิ้นมันอีหยังล่ะวะ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
ปื๊อ พุ้นอะ
ผมก็มาเฮ็ดไว้
พุ้นอะ
ซื้อดอก เฮ็ดได้ขายนำเพิ่น
มันสำปะหลังครับ
ไปปุ้ยประตูบานไหนคือ 1,400 น่ะ หลายมันบ่มีถึงเที่ยวหลายตรง มันก็บ่ท้าแต่แรกแน่
สิพาไปเบิ่งต้นมัน เบิ่งมัน มันอันนี้หลายหลายนี่ครับ พุ้นอะ มีแต่ป่ามันเลยครับนี่ หม่องนี่งาม หม่องนี่งามหลายกว่าหมู่ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ นี่ ให้เบิ่งมันครับ แต่ว่าหม่องพุ้นตายเด้ครับ พุ้น หม่องเห็นบ่ หม่องเดินๆ หม่องนี้ หม่องเดินๆ หม่องนี้ตาย เออ <laughs> นี่มันนะครับ ฝากสวนมันไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ไปพ้อกันใหม่เด้อครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเรื่อยๆ สวัสดีครับ